วันนี้จะมาแชร์เทคนิคในการที่จะลบข้อความนะครับ อันนี้เราจะทำให้ดู remove for you นี่ครับ เห็นไหมมันหาย หายแบบต่อหน้าต่อตาเลย ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับลาเนสในรายการ IT i Trip ทางช่อง IT Everytime และ 108share นะครับ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคในการที่จะลบข้อความนะครับ เพื่อให้ 1 นะ เวลาที่เราแคปหน้าจอเนี่ย แคปไปทำอะไรก็แล้วแต่นะ ไปแชร์ ไปโพสต์ ไปโพสต์ Facebook ไปส่งให้คนอื่น ไปฟ้องคนอื่น นั่นนี่อะไรอย่างนี้ ซึ่งอาจจะไม่ดีนะฮะ หรือรู้สึกว่า เอ้ย ข้อความที่เราส่งออกไปเนี่ย มันไม่เหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ มันจะแบ่งออกเป็น 2 กรณีเนาะ กรณีแรกก็คือ ลบออกไปเพื่อไม่ให้มันเกะกะนะครับ ภาพเนาะ ให้มันจบอยู่ในหนึ่งภาพ ไม่ต้องแคปไปหลายหน้าจอนึกออกไหมนะฮะ กรณีที่ 2 ก็คือส่งจดหมายผิดซองนะ ส่งข้อความไปหาคนผิดคนอะไรเงี้ย แล้วเราอยากจะดึงกลับนะฮะ อยากจะลบมันออกไปอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ โอเค ไปดูกรณีแรกกันก่อนนะครับ ก็คืออันนี้คือเราคุยกับน้องคนหนึ่งเนาะ เขาปรึกษาเรื่องใช้กล้อง DSLR อัดคลิป แล้วมันมีเสียงประหลาดประหลาดนะฮะ เสียง auto focus นะครับ เข้าไปในคลิปจะแก้ยังไงเนาะ เราก็เลยบอกว่าแก้อย่างนี้อย่างนี้ จริงๆเรามีการแบบว่าอธิบายไปเป็นอย่างเงี้ยนะ ขอบคุณเจ้าของแชทด้วยนะครับ <laughs> ขออนุญาตละน้องตินานะครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกันนะครับ ก็ไปติดตามด้วยสาย beauty blogger นะฮะ เราก็บอกไปละเป็นตัวอักษรใช่ไหม แต่คราวนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ได้ มันจะต้องมีอีกหลายๆคนที่สงสัยแบบน้องนะครับ <laughs> แล้วพอดีเรามีกล้อง DSLR อยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะ เราก็เลยทำคลิปซะเลยนะ แล้วเราก็บอกว่าถ้าอ่านข้อความแล้วยังไม่ get เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้กำลังทำอยู่ แล้วเราก็ถ่ายรูปส่งไปให้ใช่ไหม ซึ่งมันก็จะมีรูปกล้องที่เราเอามาโชว์เมื่อสักครู่นะฮะ จริงๆเราลบออกไปแล้วก่อนหน้านี้นะ เราทำแบบที่กำลังจะทำให้ดูเนี่ยไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ แต่คิดว่าเอ้ย มาทำคลิปอีกดีกว่า เป็นคลิปที่ซ้อนในคลิปในคลิปในคลิปอีกทีนึงอะ <laughs> ทุกคนนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อความมันก็จะขาดขาดหายหายไปเนาะ แต่ว่าอันนี้เราจงไว้ เราเก็บไว้เพื่อสาธิตให้ดูนะครับ น้องเขาก็บอกว่าหนูเพิ่งตื่นเลยค่ะ จริงๆมีก่อนหน้านี้อย่างที่บอกกันนะ แล้วก็พี่เนทใช้กล้องรุ่นเดียวกับหนูเลยอะ แล้วคราวนี้เราก็งงเนาะว่าตัวไหนน้องมันรู้ได้ยังไงอะไรเงี้ย คือลืมว่าเราอะถ่ายรูปเนี้ยส่งไปให้น้องนะฮะ แล้วเราจะแคปหน้าจออันเนี้ย แล้วก็เอาไปโพสต์ Facebook ถึงความอ๋องของตัวเองนะครับ อ๋องมันคล้ายๆกับคำว่าตองบวกกับเออนะ จะเอาไปโพสต์ Facebook ใช่ไหม แต่คราวนี้จะเอาไปหลายๆหน้าเนี่ยมันก็ไม่โอเคเนาะ มันไม่ปัวมันเยินเยอะอะไรเงี้ยนะฮะเขาเรียกว่ามันไม่เป็นมีมนะ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ มันก็เลยต้องมีการจัดการหน้าจอนิดนึงนะครับ แล้วคราวนี้เราจะไม่แคป ทั้งหมด แล้วก็เอาไปเบลอข้อความที่มันไม่เกี่ยวข้องหรือเรามีการแบบเมาส์มอย mention ถึงคนอื่นอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งมันก็จะไม่ดีนะฮะ ประมาณนั้นเนาะ เราก็เลยต้องมีคลิปนี้เกิดขึ้นมานะครับ อ่ะ ก็เริ่มจากทำข้อความของคนอื่นก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับไม่แน่ใจว่า Android ทำได้หรือเปล่าเนาะ แต่ว่าในเนี้ยก็คือ iPhone นะครับ แต่น่าจะคล้ายๆกันนะ อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับ กดค้างที่ข้อความใช่ไหม เสร็จแล้วก็ไปที่ more นะครับ ข้างล่างมุมขวา more ปุ๊บ ของเพื่อนเนี่ย เราจะทำได้แค่ remove กับ copy คำว่า remove ก็คือแค่เอาออกไปเฉยๆ แต่ถามว่าถ้าดูที่ แชทของเพื่อนน่ะยังมีข้อความของเขาอันนี้อยู่ไหมมีนะครับ เราไม่มีอภิสิทธิ์อะไรถึงขนาดนั้นนะฮะ เราไม่ใช่แอดมินของ Messenger นะ แอปพลิเคชัน Messenger ที่สามารถที่จะไปลบข้อความของใครก็ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะ เราก็ remove ออกไปใช่ไหม ก็กดเลย remove นะครับ มันก็จะ บอกเรานะครับว่า remove แค่ for you นะ ไม่ใช่ for all ไม่ใช่ for her for him อะไรเงี้ยนะครับ โอ้ มันก็จะ confirm หลายรอบมาก แล้วก็ลบออกไป อ่ะ ทำไมไม่หายล่ะ เราเลือกผิดเหรอ
Remove remove แล้วก็เลือก remove. This message will remove for you. Other chat members will still be able to see it.
ทำไมไม่หายอ่ะ เอามันไม่หายอ่ะทุกคน เอาเป็นว่าปกติมันหายนะฮะ <laughs> แต่อันนี้มันไม่หาย อ่ะ จบไปแล้วนะสำหรับข้อความของคนอื่นนะครับ ต่อไปเรามาจัดการข้อความของเรานะครับ จุดประสงค์ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นเนาะ ไม่พูดซ้ำแล้วเนาะ พอออกนอกทะเลไปหลายรอบแล้วนะฮะ เหมือนกันนะครับ กดค้างที่ข้อความเนาะ bubble ข้อความเนี่ยนะ แล้วก็กด more more แปลว่าอื่นๆนะฮะ มากกว่า แล้วก็ remove อันเนี้ยเราจะมี2ตัวเลือก 1 ก็คือ unsend unsend ก็คือยกเลิกการส่งนะ คือส่งไปแล้วอะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันส่งจดหมายผิดซอง หรือว่ามันใช้คำไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลือก unsend เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเราจะไม่ unsend ละกัน เผื่อน้องเข้ามาย้อนอ่านแล้วเดี๋ยวเขาจะงงนะครับ เราก็จะเลือกเป็น remove for you remove เอาทุกคนมันไม่ได้ เดี๋ยวเราขออนุญาต reset นะครับ reset app อ่ะได้แล้วเห็นไหมมันต้องมีการ refresh นิดนึงเนาะ <laughs> refresh ด้วยการปิดแอปไปเลยเนี่ยนะมันจะเกินไปหรือเปล่าคือก่อนหน้านี้ก็ทำได้อยู่นะ อ่ะ เห็นไหมหายไปแล้วนะครับที่เขาน้องเขาบอกว่าหนูเพิ่งตื่นเลยค่ะแล้วเราก็พูดว่าพูดเกี่ยวกับถามเกี่ยวกับโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อใช่ไหมทั้งสองอย่างหายไปนะครับดูซิไอ้เครื่องหมายตั้มเนี่ยเอาไปได้ไหมเอาออกได้ไหม ได้นะครับ นะได้แต่ว่าก็คือต้องรีเซ็ตเหมือนกันนะสรุปมันง่ายหรือยากขึ้นวะเนี่ย <laughs> อันนี้มันเป็นคลิปสอนนะครับแล้วก็มีการออกนอกทะเลมันก็เลยยาวนะแต่ถ้าทำเองอ่ะเน้นว่ามันน่าจะง่ายกว่าการที่แคปหลายๆหน้าจอนะครับหรือแคปแล้วต้องไปเซ็นเซอร์อีกอะไรเงี้ยนะอันนี้เราจะทำให้ดูอีก remove for you นี่ครับเห็นไหมมันหาย หายแบบต่อหน้าต่อตาเลยเห็นในรูปกล้องตัวเดียวกันอ่ะโอเคอันนี้เป็นเรื่องเดียวกันละนะครับโอเคเราก็แคปได้ละตอนนี้นะเราก็แคปปึ้ง นะแถมนะครับจะจบละก๊อปอันนี้ไปด้วยครับ ชำเลืองมามองว่า อัดอยู่หรือเปล่า <laughs> ปรากฏว่าที่พูดไปมากมายลืมอัดจ้ะชำเลืองมามองอันนี้นะครับแล้วก็ <coughs> โอ้ยเป็นหวัดขออภัยครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับเอ๊ะหรือว่าโควิด -19 อ่ะกดค้างนะครับนอกจาก unsend แล้วทำอะไรได้อีกบ้างนะครับ more แล้วก็ copy นะครับแล้วคราวนี้เราก็ไปที่ Facebook เราก็จะโพสต์ละอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์สุดท้ายนะครับของการทำทั้งหมดทั้งมวล ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็โพสต์เลยเนาะอาจจะมีการจัดข้อความอะไรบ้างนะฮะอันนี้เราก็จะไม่เชี่ยวชาญละเพราะว่าถ้าเชี่ยวชาญก็คงมีคนติดตามเป็นล้านเป็นแสนแล้วนะฮะโอเคโอ้ยคลิปนี้10 นาทีตายตายตายโอเคอ่ะจบไปละอ่ะขอบพระคุณที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ